ราคาทองคำอัปเดตล่าสุดเรามาดูกันนะครับ ราคาทองวันนี้วันจันทร์ที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาดูกันนะครับ ว่าราคาทองในต้นสัปดาห์แบบนี้ ราคาจะขยับเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนกัน เราไปติดตามพร้อมๆกันเลยนะครับ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆ ถ้าหากว่ามีข้อสงสัยหรือมีความคิดเห็นเกี่ยวกับราคาทอง สามารถฝากข้อความไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะครับ แล้วเราจะไปพูดคุยกันต่อในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับ เรามาดูราคาทองวันนี้ ประจำวันจันทร์ที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันนะครับ โดยราคาทองเป็นการประกาศครั้งที่หนึ่งของวัน โดยประกาศเมื่อเวลา เก้านาฬิกายี่สิบหกนาที ซึ่งราคาทองเปิดตัวมาวันนี้ก็บวกขึ้นมาทันทีที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ โดยราคาทองในช่วงนี้นะครับ ก็มีการขยับตัวเพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ อันเนื่องมาจากว่าปัจจัยด้านบวกของราคาทองนะครับ ที่ส่งผลให้ราคาทองนั้น ลดลงไปก็ ปัจจัยก็ไม่มีมาเพิ่มเติมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยด้านการเลือกตั้งประธานาธิบดีก็ได้ทราบผลกันไปแล้ว แล้วก็ปัจจัยเรื่องของวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับ ก็เงียบไปก็ต้องรอดูท่าทีกันต่อไปนะครับ ว่าจะมีปัจจัยใดๆบ้าง หรือปัจจัยเดิมๆนะครับ ที่จะมาส่งผลกระทบให้ราคาทองผันผวนต่อไปอีกหรือเปล่า แต่ว่าในช่วงนี้นะครับ ราคาทองก็จะขยับตัวเพิ่มขึ้นไป ค่อยๆขึ้นไปทีละเล็กทีละน้อยนะครับ จากการคาดการณ์เพราะว่าไม่มีปัจจัยใดมาหนุน และน่าจะกลับมายืนในแนวเดิมของราคาทองอีกครั้งนะครับ ก่อนอื่นเรามาเริ่มกันที่ราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กันก่อนเลยนะครับ รับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นเจ็ดพัน บาท ขายออกอยู่ที่บาทละ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ เราขยับมาดูกันต่อที่ราคาทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กันต่อนะครับ โดยรับซื้อเป็นกรัมอยู่ที่กรัมละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาท รับซื้อเป็นบาทอยู่ที่บาทละ สองหมื่นหกพันห้าร้อยสิบสี่ บาท แปดสิบสี่ สตางค์ ขายออกอยู่ที่บาทละ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาท จากการสังเกตนะครับ ตอนนี้ราคาทองขยับมาอยู่ในแดนราคา สองหมื่นเจ็ดพัน บาท เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาตามมาต่อที่ราคาทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของแต่ละน้ำหนักราคาทองกันต่อเลยนะครับ เริ่มที่ราคาทองครึ่งสลึง ราคาจะอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท โดยบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น สามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ราคาทอง หนึ่ง สลึง ราคาจะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาท โดยบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น เจ็ดพันสี่ร้อย บาท ราคาทอง สอง สลึง หรือราคาทอง ห้าสิบ สตางค์ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท ซึ่งบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาท ราคาทอง หนึ่ง บาท ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาท โดยบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาท ปิดท้ายที่ราคาทอง สอง บาทนะครับ ราคาจะอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพันสองร้อย บาท โดยบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น ห้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ โดยค่ากำเนิดเฉลี่ยดังกล่าว เราคิดคร่าวๆอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริง ร้านทองแต่ละร้านจะคิดเรทค่ากำเนิดที่มีค่าไม่เท่ากันนะครับ บางร้านอาจจะคิดน้อยกว่า มากกว่า หรือเท่ากับ ห้าร้อย บาท ก็อาจเป็นได้นะครับ ซึ่งทางที่ดีก่อนที่เราจะทำการซื้อขายทอง ไม่ว่าจากร้านทองร้านไหนก็ตามนะครับ เราต้องสอบถามทางร้านก่อนว่าทางร้านคิดค่ากำเนิดอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วเราค่อยนำค่ากำเนิดนั้นไปบวกกับราคาทองที่เราจะทำการซื้อขาย แล้วเราจะได้ทราบราคาทองที่แท้จริงจากร้านนั้นๆกันนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการรายงานราคาทองวันนี้ ส่วนวันพรุ่งนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงราคากันอีกครั้ง เราจะจัดทำคลิปแล้วแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆสามารถติดตามโดยการกดปุ่ม Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆออกมากันแล้วนะครับ และถ้าหากว่าชื่นชอบสามารถกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันได้ นอกจากนี้แล้วเรายังมีคลิปสาระดีๆที่นำมาฝากสามารถกดชมได้จากช่องของเรานะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ